สวัสดีครับ ผมนายประสานอรุณศรีสุขสันต์ ครูผู้ช่วยแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี วันนี้จะมาบรรยายในหัวข้อการป้องกันภัยคุกคามทางคอมพิวเตอร์นะครับ การป้องกันภัยคุกคามคอมพิวเตอร์นั้นมีวิธีเบื้องต้นดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราควรเปิด firewall นะครับ จะเป็นการป้องกันเบื้องต้นที่ดีที่สุดนะครับ เนื่องจากการโจรกรรมข้อมูลหรือการ คุกคามทางคอมพิวเตอร์นะครับ จะเกิดจากการที่เราลืมปิด firewall นะครับ แล้วบรรดาแฮกเกอร์หรือผู้ไม่หวังดีนะครับ จะเข้ามาใน ผ่านช่องทางนี้นะครับผม firewall จะช่วยป้องกันได้ในระดับต้นที่ดีที่สุดนะครับ อันดับที่สองนะครับ เราควรอัปเดตระบบปฏิบัติการให้ทันสมัยอยู่เสมอนะครับ เนื่องจากระบบปฏิบัติการเก่าๆนั้นอาจจะมีช่องโหว่นะครับ หรือ ความไม่ปลอดภัยในส่วนต่างๆนะครับ เป็นช่องโหว่ที่บรรดาแฮกเกอร์หรือผู้ไม่หวังดีเนี่ยครับใช้ ในการโจรกรรมข้อมูลนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เป็นการอัปเดตแอนตี้ไวรัสนะครับ จะช่วยในการที่แอนตี้ไวรัสเราทำงานได้ดีขึ้น หรือ ตรวจพบนะครับ ไฟล์หรือโปรแกรมหรือหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นช่องโหว่นะครับ ได้ มากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นปัจจุบันมากขึ้นนะครับ แล้วก็การอัปเดตนะครับ driver ของฮาร์ดแวร์นะครับ ซึ่ง อาจจะมีบางกรณีที่ โดนแฮกได้ผ่าน driver ของฮาร์ดแวร์หรือ driver ของอุปกรณ์นะครับ เนื่องจากว่า driver เนี่ย อาจจะเป็น driver รุ่นเก่า ซึ่งอาจจะมีช่องโหว่นะครับ โดยบรรดาแฮกเกอร์เนี่ยอาจจะไปพบช่องโหว่นั้น แล้วก็แฮกเข้ามาผ่าน driver ได้นะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับเป็นอัปเดตนะครับซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือโปรแกรมที่เราลงนะครับ อาจจะมีปัญหาหรือช่องโหว่นะครับ ที่อาจจะ สามารถ แฮกเข้ามาผ่านซอฟต์แวร์นั้นได้นะครับ ซึ่งการอัปเดตอัปเดตซอฟต์แวร์ก็จะช่วยป้องกันในระดับหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกมาข้างต้นนะครับ การอัปเดต ระบบต่างๆ หรือโปรแกรมต่างๆเนี่ยจะช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็การเปิด firewall ก็จะช่วยป้องกันอีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เรา เปิด firewall แล้วก็อัปเดตทุกอย่างนะครับ ให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอจะช่วยป้องกัน ภัยคุกคามทางคอมพิวเตอร์ได้ ระดับหนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณครับ